วันนี้จะทันไหมเนี่ย วันนี้จะได้เคลือบทันไหม ถ้าเคลือบไม่ทันเราเคลือบพรุ่งนี้นะลูกเนาะ เพราะว่าเด็กจ๋าจะได้เวลารับประทานอาหารแล้ว เอ้ย รับประทานนม ดื่มนมแล้ว สวยค่ะ สวยทุกคนเลย จ๋าลูกจ๋า
หนูแดงไปม่วง
<laughs> แดง มันไล่สียังไงแดงไปม่วงล่ะลูก
ม่วงแดง
อ้าว สวย สีเหลืองก็สวยค่ะ
หนูชอบกินหมี่เหลือง
เออ หมี่เหลือง โอเคค่ะ สวยมากค่ะน้องฝน
แม่คะ สีเขียว
โอ้ ดาไล่สีสวยมากเลยดา สีเขียว เขียวอ่อน เขียวเข้ม
คุณแม่คะ
ค่ะลูก เห็นไหม ของเพื่อนก็สวย ของเนยหนึ่งก็สวย นี่ วันนี้แอปก็ทำสวยลูก ไอ้ สวยมากค่ะ ครูถ่ายไอ้วิดีโอ <laughs> เออ มา สู้ๆ มา โอ้ ของออมสีสดใสมากเลยลูก สวยมากเลย ครูถ่ายวิดีโอ สวยงาม ใช่ สวยงาม อ้าว เอาไหนลีโอดูสิลูก ไม่ ลีโอตัดก่อนค่อยเขียนชื่อลูก ตัดตามรอยเลย
โอ้โห ตัดได้
ดูลองตัดสิ ไหนหันมาดู อ่ะ สวยแล้วครับ มีรันกีดสู้ๆ อ้าว เอา วันนี้กัปตันอยู่ไหนล่ะ กัปตันน่ะ เออ เอาเร็ว มีรันกีดเร็วๆ ลูก ตัวเองปิดจมูกไว้ก่อน ตัวเองมีขี้มูก แล้วตัวเองเอายามากินไหม
หนูไม่ได้
สวย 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 นี่ สวย สวยทุกคนเลย ไหนลูก ว้าว เอ้ย สวย เหลือเส้นนะคะ ถ้าวันนี้ไม่ทันเราเคลือบพรุ่งนี้ก็ได้เนอะลูกเนาะ สวยมากค่ะพี่ลิน ลานเซอร์
อะไรครู
เออ สวย เอ้ย พี่ลินลานเซอร์ เอาเบลเบล เอาเบลเบลสวยไหมลูก เอาเบลก็สวย ค่ะเบลสู้ๆค่ะเบล เอาพี่ดอน เอาพี่ดอนทำไมผมเหลืองไปแดงล่ะพี่ มันไม่ใช่แล้วลูก มันต้องไล่จากส้มไปเหลือง ไม่ใช่ส้มไปเหลืองไปแดง เอาตัดกันใหญ่ เอาเอาเอา
หนูไปไม่ได้ หลบให้ คนที่จะหลบจะลื่นก่อน เสร็จแล้ว
โอเค ไปกินขนมกัน
ไม่เสร็จดูสักเส้น ออมออมไม่ถูกอ้อม
เดี๋ยวคุณครูจะให้อ่านแล้วก็มาอ่านทีละคน ใช่ ตอนอ่าน
กอเอะเกะตอเอะเตะบอเอะเบะชอเอะเชชอเอะเชลอลอเอะเละทอเอะเทะลอเอะเละทอเอะเทะเละเทะกอเอะเกะกออะกะเกะกะอเอะเอะออะอะเอะอะ
โอเค
ตอเอะเกะตอเอะเตะปอเอะเปะชอเอะเชทอเอะเทะลอเอะเละทอเอะเทะลอเอะเละทอเอะเทะเละเทะปอเอะเกะกออะกะเกะกะอเอะเอะออะอะเอะอะ
โอเค เก่งมากค่ะ
กออะกะจออะจอบออะบอชอชออะชอหออะหอ งออะงะพออะเพาะ มออี งอเอะเงาะ มีเงาะ ปอไอไป กอเอะเกาะ ไปเกาะ หออัวหัว รอเอะเราะ หัวเราะ
โอเค เก่งมากค่ะ
กอเอะเกาะ จอเอะเจาะ บอเอะเบาะ ฉอเอะเฉาะ หอเอะเหาะ งอเอะเงาะ พอเอะเพาะ มออีมี งอเอะเงาะ มีเงาะ ปอไอไป กอเอะเกาะ ไปเกาะ หออัวหัว รอเอะเราะ หัวเราะ
โอเค
ตอแอะแกะ ตอแอะแบะ บอแอะแบะ ฉอแอะแฉะ หอแอะแหะ ลอแอะและ ยอแอะแยะ พอแอะแพะ ดออูดู พอแอะแพะ ดู
เอ๊ะ ใช้พอพานไหม ดูใหม่
ไม่ใช่ ดออูดู กอแอะแกะ ดูแกะ มอ มอ มออีมี ยอแอะแยะ มีแยะ
โอเค
กอเอะเกะ กอเอะเปะ บอเอะเบะ ชอเอะเชะ
ชอ
ชอเอะเชะ ทอ
ทอ
ทอเอะเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ
อ
ออะ
เอะ
อเอะเอะ ออะเอะอะ
เก่งมาก โอเค สอง สาม
กอเอะเกะ ตอเอะเตะ บอเอะเบะ ฉอเอะเฉะ ถอเอะเถะ
ลอ
ลอเอะเละ
เออ เก่งเลย
ทอเอะเทะ ลอเอะเละ ทอเอะเทะ เละเทะ
เออ เก่งแล้ว กอเอะ ขยับออกมา เออ มันติดเชือก
กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ
เออ ดึงขึ้นลูก อ
อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ
เยี่ยมมาก ไปได้